ดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องตัดอนกประสงค์ไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Bosch รุ่น GUS 12V-300 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องไร้สายนะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกข้างหนึ่งของเครื่องนะครับ วาง โอเค แล้วต่อไปเป็นสเปคเครื่องนะครับ ใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ 700 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้นะครับ ไอ้ ด้านตัดนะครับ เราก็ ตัวนี้นะครับใช้ในการตัด นี่คือใบมีดของมันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมา เสียบแบตเตอรี่นะครับ ใช้งานฟังเสียงให้ดูนะครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกพลังงานของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ กดค้าง ก็จะขึ้นไฟโชว์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นสวิตช์ on off นะครับ เราใช้เลื่อน นะครับ เสียงนิ่มนะครับกำลังเครื่องดี โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ